สวัสดีครับสวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านสวัสดีคนติดตามครับผมตอนนี้ในช่องมานพซาวด์แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมมา วันนี้นะผมมาในวันที่ 20 มีนาคม 2567 นะครับกับสินค้ามือสองนะครับผม ก็มีทั้ง step down ดอกลำโพงเนี่ยนะครับผม ดอกลำโพงนิดๆน้อยๆนะครับผมสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับมีบ้างนะครับอ่ะขอบคุณไปยิ่งลูกค้าไม่ลูกค้าเก่าก็แล้วกันนะครับผมขอบคุณมากมายเลยนะครับผม อ่ะ ช่องทางการติดต่อผมก็ยังเป็นเบอร์เดิม 0921374484 นะครับเบอร์โทรกับยุแต่ลางคลิปก็มีทุกคลิปนะครับผมมา ทางร้านนะครับผมลูกค้าเขาไม่ใหม่ๆก็จะบ่รู้ว่าทางร้านไม่มีเก็บปลายทางนะครับผมมีแต่โอนแล้วก็ส่งเนาะนะครับ ก็สิมีบางเทื่อก็สิมีเก็บปลายทางเนี่ยแต่ค่าขนส่งนะครับแล้วแต่ลูกค้าท่านใดสะดวกบ่สะดวกนะครับผมเนาะก็ สอบถามกันได้มาก่อนได้นะครับ add ไลน์ผมเบอร์ตามที่ผมบอกไปได้นะครับผมอ่ะ สินค้าตัวแรกเลยครับผมเป็นหม้อดึงไฟนะครับผมเจริญสุขหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงไฟนะครับผม รุ่น 80A 80M นะครับผมการรุ่นนี้จะเป็นหน้าจอดิจิตอลเนาะเขาเอิ้นนะครับผมน่าจะเป็นรุ่น ไม่กลางๆไปหาไม่นะครับผมเนาะ ตัวนี้ก็สภาพสวยอ่ะพี่เส้นเนี่ยหมุนนี่แหละหมุนตัวมันครับ อ่ะลูกน้องครับผู้เก่าผู้เดิม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะครับผมจะเห็นหน้าครับผมงานเขาหลายนะครับผมช่วงนี้ มีพัดลมในตัวนะครับรุ่นนี้ก็สภาพโอ้ผมว่า90%นะครับหม้อแปลงไฟนะครับมึงพวกกันพลาสติกนี่ยังอยู่เลยเนาะ
หลอก
นะครับผม
หลอกหลอกอะไรยังขาวๆอยู่เลย
เนาะ
ไม่ได้ใส่โดน
อ่ะหมุนกลับมาเนี่ยละตัวนี้เอาไปรับเองนะครับผมราคา 6,900 บาทนะครับกับสภาพนี้สวยมากนะครับผมว่าสวยนะถือว่าสมบูรณ์นะครับผมเนี่ย 6,900 บาทรับเองค่าส่งขอ300 400 500แล้วแต่พื้นที่นะครับ500นี่จะเป็นพื้นที่ส่วนมากจะเป็นพื้นที่ห่างไกล
ครับผม
500นะมันสิมีค่าบวกนะครับน้ำหนักก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับหนักมากนะครับผม <laughs> 80 แอมป์เนาะอ่ะ ต่อไปนะผมดอก300S
ครับผม
300S เป็นดอกนิยมนะครับผม12 นิ้วนะครับผม 300S เป็นดอกนิยมอีกดอกหนึ่งดอกคือเฮาใส่เนาะเอาไง
ครับ
เฮาก็ใส่รุ่นนี้ละในตู้ผมบ่มีดอกเดิมจักดอกนะครับผม <laughs> ซ่อมทั้งนั้นอ่ะมื้อนี้ก็ดอกซ่อมนะครับผมอ่ะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ9ดอก1 2 3 4 5 6 7 8ดอกอีกดอกนึงญี่ปุ่นครับอยู่บันไดเอามาประท่านนะครับผมอ่ะมี9ดอกเป็น
เก้าดอก
ดอกซ่อมนะครับผมเป็นดอกซ่อมทั้งหมดเลยนะครับผม อ่ะราคานะครับผม ราคาดอกละ 1,100 บาทนะดอกซ่อมเนาะ
ครับผม
ค่าส่งขอคู่ละ150ได้เยอะเนาะคู่ละ
พูดอะไรวะ
150เนาะแมนนะครับผมเพราะว่าดอกเดิมตอนนี้ก็ทะลุขึ้นไปหลักสูงเนาะ
ตักสูงมากครับ <laughs> ครับผม
สูงมากเนาะ นะครับผมดอกเดิมดอกยังอ่ะ ไผรับได้ก็จังเอาเนาะ
หก ครับผม
เอาตามที่เขาเจ้าเนาะผมใส่มูนี่แหละครับมีแต่ดอกสอมอ่อยต่อยเล่นในตู้ผมนี่
เป็นรุ่นยอดนิยม
นะ <laughs> ครับผม อ่ะอันนี้201นะครับผม201ดอกเดิมมี3ดอกนะครับดอกเดิมเดิมเลยมีอยู่3ดอกนะครับอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นิยมนะครับผมเดิมๆเลยนะครับรุ่นนี้
โอ้
นะครับผม
หนักไม่เลย
ข้อก็ยังสวยนะครับเดิมๆเลยเนาะมูนี่เอาไปดอกละ950นะครับผมบ่รวมส่งนะครับผม
ครับ
ค่าส่งกะ คู่ละ150ก็แล้วกันดอกนี่เสียแต่ค่าส่งจัก80 บาทก็ได้เนาะนะครับผมนี่มีอยู่3ดอกเดิมๆนะครับผม201
ครับ
E 12 201นะครับของพี่ เป็นรุ่นนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม network นะครับผม network นะครับผมก็จะมี network นะครับนี่ อันนี้เป็นของเอียงนี่บ้านเพชรบ้านแพ้ววะ
บ้านแพ้ว
บ้านแพ้วนะครับผมโอ้นะครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ยนะครับผมว่า น่าจะเป็น จากช่างนี่ อันนี้เข้านะครับผม อันนี้มันสิมีอย่างสวิตช์เพิ่มเบสด้วยนะครับผมอะไรวะเนี่ย ผมไม่รู้เลยนะครับผม
สำหรับมิดโลเลย
ดอกกลาง น่าจะเป็นตู้ใบหนึ่งมีเบสมีกลางมีแหลมจังซี่บ่สมัยเก่าตู้ยาวๆเห็นไหม
อ๋อ
น่าจะแม่นบ่เนาะมันมีสวิตช์เบสนำ
เหมือนตู้เหมือนคล้ายๆยี่ห้อหนึ่งดังๆมิดมีเป็นตู้ mid low แล้วก็เป็นตู้เป็นใส่ดอกกลาง
แม่น
แล้วก็อันนี้ใส่เสียงแหลม
อ่ะนี่ บ้านแพ้วมีตัว3ตัวเนาะ
สามตัวครับ
เอาตัวละ250นะครับผมอ่ะ250เนาะ250 250ตัวนี้ก็สิเป็นของอีหยังสักอย่างนะครับผมนี่น่าจะเป็น กลางหนึ่งแหลมหนึ่งนะครับผม
จะเป็น network 1 คูณ
แมน
1
เป็น network 1 1 คูณ 1นะครับผมโอ้ยเนาะติดอ่างละอ่ะ ตัวนี้มันก็สิมีแวงอย่างน้อยเนาะมันก็สิบ่สวยปานใดนะครับผมแต่ว่าใช้งานได้ปกตินะครับผม
ครับ
สองตัวไปสัก300ร่วมทรงไปสองตัว สองตัว300ร่วมทรง
ครับผม
มูนี่ตัวละ
ครับ
250นะครับผม
ต่อมา
อันนี้ network เสียงแหลมมาละแม่นบ่เขาว่ามันเสียงแหลมนะแต่ว่าคือสภาพงามก็เห็ดใหญ่แท้
เค เคเทค
เขาว่า network เสียงแหลมนี่
อืม network เสียงแหลมครับ
กันได้สบายเลยนี่ใส่ได้เบิดทุกหม่องบนน่ะเบื้องอากับเบื้อง สวย เนาะ
ยังขาวๆอยู่เลย
เนาะ
คือสาวสำรวย
เสียงแหลมเลยซื้อเอาไปสักตัวละ200ไปร่วมทรง
ครับ
มีทั้งหมดอยู่4ตัวนะครับนี่ ทั้งหมดอยู่4ตัวไป200ร่วมทรง อันนี้ก็250ร่วมทรงพนนเนาะอ่ะนี่ครับร่วมทรงไปหมดเนาะ
จัดไปครับ
เอาร่วมทรงไปเลยครับตัวใดที่ผมบ่ร่วมทรงผมกับว่าบ่ร่วมทรงนะครับ อ่ะเอาอ่ะดอก18นิ้วครับผม
Euro Series ครับ
บายพี่ออดิโอ
ครับ
บายพีออดิโอนะครับผมเดิมๆ
ตัว ตัว
หน้าสวยๆ
ตัวเขียว
มันยอมมันแย่งเสียง
ย้อน ย้อน
โอเคโอเค นี่ประมาณนี้ครับนี่สวยๆเลยนะครับผม มีอยู่คู่มีอยู่2 ดอก
หนึ่ง มีสองดอกหนึ่งคู่ครับ
หนึ่งคู่เอาหนาเบิ้งนี่แหละนี่ อันนี้เอาไปเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่สวยๆอยู่
ขอบยังเหนียวเหนียวอยู่เลย
แข้งมากนะแข้งมาก อ่ะ
ขอบยังเหนียวเหนียวอยู่เลย
เอาคู่ละ2,500ตกดอกละ1,250 บาทเนาะ
ครับผม
นะครับผมมาคู่ละ2,500ค่าส่งขอ ค่าส่งบ่ครับ โอ้ ค่าส่งดอก 18 กะดอกละ 100 ซะไปเนาะ
ครับผม
รับเองกะ 2,000 รับเอง 2,400 ไป อ่ะ ลดให้ไปเลย
โอเค
รวมส่ง 2,600 ไป ง่ายๆเลย รวมส่ง 2,600 รับเอง 2,400
2,400
เออ เอานะครับ เอาง่ายๆเลยดีกว่า
2,400 บาทนะครับ
2,400 บาทกับรับเอง รวมส่งกะ 2,600 บาท
ครับผม
ส่งแม่นบ่ 2,600 นี่คือส่ง
ส่งครับ
รับเองคือ
2,400 บาท
เออ นะครับ บางเทียเว้าดูได้ผมก็งงเจ้าของนะครับผม อ่ะ กล่องเปล่ากล่องเปล่า
กล่องเปล่าโปรยูโรเทค
เปิดขึ้นนั่นแหละ หาพ้อไมค์
อู้
แจ็คพอตเลยดิ
สภาพข้างในคืองาม
เขาเจ้าบ่ใส่หรือว่าจังใดวะ
เขาอาจจะใส่เป็นลิ้นชักก็ได้
ลิ้น อ๋อ เนาะ ซื้อลิ้นชักมา
เขาใส่ลิ้นชักแยกก็ได้ แต่ว่ากระเป๋ามันใหม่
ซ้ำของใหม่เนาะ เอาไป 500 รวมส่งไป เดี๋ยวรับเองกะ รับเองให้จัก 400 ไป
ครับผม
อ่ะ เอาง่ายๆเลยครับ
กระเป๋าอเนกประสงค์แล้วกัน
เอา หาไปอยากใส่เนาะ
ครับผม
ได้หมด เอา มาเฮา อ่ะ เอาสายเมนกันเลยครับ เดี๋ยวขามมาแล้ว สายเมนเนาะ สายเมนเบอร์ 4 คูณ 4 นะครับ สายเมน 4 คูณ 4 พร้อมปลั๊ก ยาว 25 เมตร น่าจะไม่ถึง 30 เมตรนะครับ ยาว 25 เมตร
พร้อม power
พร้อม power ปลั๊กนะครับผม
สามขา
สามขานะครับผม นะครับ อ่ะ สายนี้เอาไป 1,500 นะครับผม ไป 1,500 สภาพมันสวยเลย เออ 1,500 นะครับผม 1,500 เอ้า 1,500 ไปนะครับผม ผมบ่ได้รวมส่งนะครับผม ค่าส่งจังคิดกันตามจริงเนาะ สภาพมันสวยนะครับผม ทองแดงบ่มีดำนะครับ ยังเหลี่ยมๆอยู่ทองแดงนะครับ ถ้าใส่โดนสายมันสีดำแม่นบ่
สายมันจะดำครับ
นะครับผมเนาะ ง่ายๆ อ่ะ แหลมอีกยอดฮิต ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่ง
P Audio B750
นี่นะครับผม สองตัว สองตัวเอาง่ายๆครับ สองตัวจะเป็น น่าจะเป็นวอยเทียบ วอยเทียมเนาะ
ครับผม
บ่รู้ว่าเกรดใดนะครับผม เดี๋ยวผมสิแกะให้เบิ่งนะครับผม บ่รู้ว่าเกรดใด แต่ว่าวอยที่เฮามีเกรด A เนาะ
มี
นะครับ เกรด A เอาสีเลย เดี๋ยวผมเฮาเปลี่ยนให้เป็นเกรด A ของเฮานะครับผม อันนี้วอยแท้นะครับ สองตัวนี้วอยแท้ อ่ะ
ตัวนี้มีซองให้ด้วย
ซุมื้อนี้ราคาตัวนี้ก็บ่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ราคาสูงมากเลย
มือหนึ่งดอกละ 2,000 กว่า
นี่นะครับ เขาขายมือสองอะราคาสูง อ่ะ เอาหมู่นี้ก่อน เอาหมู่วอยเกรด A เนาะนะครับผม สองดอกนี่ เอาดอกละ 1,250 บาทรวมส่ง ดอกละ 1,250 บาทรวมส่งนะครับผม นะครับ
แม่เหล็กไม่ขึ้นเกลือ
750 แท้นะครับผม บ่แม่นของจีนนะครับผม เป็นของแท้นะครับผม บ่แม่นของจีนเนาะนะครับผม อันนี้ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมโรงงานเลยนะครับผม ตัวเดิมโรงงานเลยนะครับผม ตัวนี้ก็สิขยับราคาขึ้นมาสูงจักหน่อยนะครับผม ตัวละ 1,400 บาทรวมส่งนะครับผม ต้องเข้าใจนับช่วงนี้นี่ ผมบอกเลยว่า 750
เป็นที่นิยมและต้องการ
สูงมากนะ เอาไง คู่ละ 2,800 ถืกบ่
ครับผม
2,800 รวมส่ง อันนี้เอาคู่ละ 2,400 รวมส่ง
ครับผม
นะครับผม ก็ลองดูเบิ่ง ง่ายๆ ขึ้นได้บ่ล่ะ มันขึ้นเครือขึ้นหยังบ่ ไอ้ว่ามันสภาพมันสวยดิ นี่
สวยนะ
เนาะ เบิ่งอีกอันหนึงนี่แหละ นะครับผม ก็ถือว่าโอเคเนาะ
โอเคครับ
ถือว่าโอเคนะ เอา สายเนี่ย ผู้ใดได้ไป สายล็อตนี้ไปงามครับ
อู้ ที่มีแต่สายดีๆ
ของอีหยัง นี่อ่านยี่ห้อให้เพิ่นฟังได้บ่ล่ะ
ตัวนี้
ตัว USA คืออะไรอ่ะ
Standard USA เป็น PK Cable
P หยังก็
PK Cable
PK Cable เนาะ
ครับ
อ่ะ เอาสายนี่ออกก่อน สายเปิดเพลงนี่เอาออกก่อน
เดี๋ยวมันมี
นี่ละ มันสิมีทีเด็ดนะครับ
มันมีทีเด็ด
เออ บ่ยาก อ่ะ จักเส้นนับให้เพิ่น
ตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเส้นครับ
เก้าเส้น ความยาวประมาณเมตรหนึ่งเลยป่ะครับ
ประมาณ 1 เมตร
เมตรหนึ่งเนาะ อ่ะ เอ้า ตัวนี้ก็มันเศษเอาเข้าไปนำ สายเปิดเพลงนะครับ น่าจะยี่ห้อดีเนาะ เบิ่งจากนี้ก็รู้นี่ นี่เห็นเนาะ
หัวไดนาคอมด้วย
นี่ ดูนะครับผม
บ่แม่นสายไดนาคอมดี นี่ มันคือดีแท้
นี่
น่าจะเป็นสายไดนาคอม
อ่ะ นะครับผม ผู้ใดได้ไปชุดนี้ไปคือสุดยอดมากเลย อ่ะ นะครับ แต่บ่ได้อวยของเจ้าของนะครับ มันสวยจริงนะครับ บ่ได้อวยเนาะ อ่ะ
หัวมันสภาพใหม่ๆ
ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนะครับผม 1,100 บาทรวมส่ง
10 เส้นนี่นะ
แม่น 10 เส้นเอา
แม้แต่สายนี่ก็แพงแล้ว
แต่มี 300 200 300 ไป เพราะว่ามันมีตัวกรองอะไร มันสิบางทีสายเปิดเพลงนี่มีตัวกรองอย่างนี้จักอย่างเนาะ อยู่นี่นะครับผม 1,100 รวมส่งนะครับ ถ้าผู้ใดว่าแพงผ่านก่อนได้นะครับ ไม่เป็นไร ผมไม่ว่ากันเลยนะครับ นะครับผม กับสภาพ
ครับ บ่มีไผเอา ผมก็เอาสายเปิดเพลง
<laughs> นะครับผม ดูสภาพเนาะ อ่ะ นะครับผม อ่ะ มา ต่อไป ปลั๊กไฟนะครับผม ปลั๊กไฟนะครับ
เอาเป็นตัวไหนก่อนดี
เอาตัวนี้นะครับนี่ ปลั๊กไฟ อันนี้ประมาณ 2U เนาะ 2U เบรกเกอร์ 63 แอมป์
ครับผม
ก็ใส่พาวเวอร์ได้ตัวเดียวจบเลย จริงๆ แล้วปลั๊กไฟตัวนี้มันมาพร้อมกับสเต็ปดาวน์ 80 แอมป์ กับสายเมน แล้วก็เข้าตัวนี้ คิดออกบ่
ครับ เข้าใจครับ
นะครับผมเนาะ ปลั๊กไฟตัวนี้สภาพ เอาขึ้นมา พรีเซนต์นี่แหละ หมุนนะ สภาพผมบอกเลยว่าเหมือนกับมือหนึ่ง
โอ้
นะครับผม
ผมพอจะมาเห็นสินค้าเถื่อแรก
หมุน เออ เหมือนกับมือหนึ่ง อ่ะ หมุนละ เบิ่ง ใหม่บ่ แต่บ่มีฮอย ฮอยขัดน็อตก็บ่มีนะครับผม ถือว่า โอ้ สวยมากนะครับผม ปลั๊กไฟ อ่ะ เอาไปสัก 1,600 บาทรวมส่ง ไป 1,600 บาทรวมส่ง
พร้อม
เบรกเกอร์ตัวเดียวกันจะแพงอยู่ดิ
63 แอมป์
<laughs> อีหลีเนาะ เอาลงก่อน 1,600 บาทรวมส่ง รับเองให้ 1,500 ไปนะครับผม อ่ะ อีกหนึ่งตัวนะครับผม ปลั๊กไฟรีเลย์อีกหนึ่งตัวนะครับผม อีกหนึ่งตัวเลย ตัวนี้เอาไปสัก 1,250 รวมส่งซะไป
1,250
อ่ะ รวมส่ง อ่ะ ออกไปพิเศษเนี่ย หมุนๆ เนี่ย ด้านหลังมีจักปลั๊ก
ตัวข้างหลังมีแปดช่องครับ
สวยอยู่ดีเนาะ ข้างหน้ามีสอง สักช่อง
ข้างหน้าไม่มี
ไม่มีเนาะ มีปลั๊กรีเลย์เนาะ ไอ้ลืม
เป็นปลั๊กรีเลย์
เป็นจอวัดโวลต์ทั้งเบิดแม่นบ่ครับ
ครับผม
จอวัดโวลต์ โวลต์ทั้งหมด โอ้ยเนาะ โวลต์ตกเล่าแล้วผม อ่ะ อีกหนึ่งตัว ไดเวอร์แร็ก
ไมโครเทคครับ ตัวนี้ PLD 26
อ่ะ นี่นะ PLD 26 นะครับผม
นี่
ตัวนี้มีโปรแกรมพร้อมนะครับผม
ครับผม
เป็นโปรแกรมของมาลานี่ไทยแลนด์นะครับ เข้าไปโหลดได้ใน บ่ มาลานี่ไทยแลนด์ เข้าไปโหลดไปเบิ่งได้นะครับ มันมีโปรแกรมได้หลายอย่างที่ให้เฮาโหลดเนาะ อ่ะ หมุนนะ แล้วพรีเซนต์นะ
ตัวนี้เป็น 2 อิน 6 เอา
6 เอานะครับผม
สามารถเล่นสองทางได้
สามทางได้นะครับผม กะพรีเซตเบื้องต้นผมกะเฮ็ดให้คร่าวๆ ได้นะครับผม พรีเซตเบื้องต้นเฮ็ดให้คร่าวๆ ได้ คือขอแต่บอกแนะนำมานะครับผม สภาพยังสวยเลยนะครับ เดิมๆ นะครับผม เดิมๆ เลย อ่ะ เอาไปสัก 6,900 บาทไป 6,900 บาท อ่ะ ค่าส่งขอ 100 ก็แล้วกันนะครับผม นะครับผม
โอ้ เป็นตาใช้ง่ายเนาะรุ่นนี้
กะคล้ายๆ นะครับผม คล้ายๆ มันกะ ไดเวอร์แร็กมันกะคล้ายๆ กะแม่น
แร็กไอแหละ
นะครับผม คล้ายๆ กันเบิดนะครับ แต่ว่ามาลานี่นะครับผม ไมโครเทคนะครับผม มันก็เป็นของแบรนด์ไทยแม่นบ่
ครับผม
ของไทยเฮาก็ถือว่าโอเคนะครับผม อ่ะ อีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เป็นพาวเวอร์
KS Audio Hi-Fi 3500 ครับ
นะครับผม รุ่นนี้นะครับผม รุ่นนี้นะครับ เต็มๆ เลยเนาะ เต็มๆ กล่องเต็มๆ เลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับ หมุนได้บ่ล่ะ หมุนได้บ่ ขับเบสขับกลางสบายเลยนะครับผม
สบายครับ แข็งแรงนะครับตัวนี้
ก็ลง 2 โอห์มได้
ลง 2 โอห์มได้ครับ
รุ่นนี้ลง 2 โอห์มได้นะครับ อ่ะ เอาสรรพคุณไปบอกหลายนะครับผม 18 นิ้วก็ได้ข้างละ 2 ถึง 3 ดอกเนาะ
ครับผม
นะครับผม
15 12 ได้ข้างละสี่
แม่น ข้างละสี่ได้ 15 12 นะครับผม ก็เป็นแจ็คที่มีเทิง XLR โฟน
ครับ
สเปคคอน มีเทิงหมุนเทิงนี่ครบเบิดนะครับผมเนี่ย อ่ะ เอาไปสัก 8,000 บาทไป 8,000 บาทนะครับผม
8,000 บาท
8,000 บาท เอารวมส่งไปเลย เออ รวมส่งให้เลยนะครับผม 8,000 บาทรวมส่งนะครับผม มา ใครเร็ว
จัดไปครับ จัดไป
ใครเร็วใครได้นะครับผม เป็นค่ายดังของร้อยเอ็ดเฮานะครับผม KS นะครับผม Audio นะครับผม
ของดีเมืองเกินร้อย
นะครับผม ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง สินค้าที่ผมรีวิวมาใช้งานได้ปกติ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมสิถ่ายคลิปแล้วก็ส่งให้นะครับ ก่อนส่งผมจะส่งให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ เนาะ อ่ะ กับการถ่ายคลิป 15 นาทีแล้วนะครับผม ถือว่านานมากเนาะ อ่ะ นี่ชุดนี้เป็นชุดร่วมมิตรนะครับผม บ่ทันได้ขายนะครับ มื้อนี้เป็นชุดออกงานบุญผะเหวดนะครับผม ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับ ผมไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ตัวแรกๆนะครับผม
นี่คุณ
มูนี่ นะฮะนี่ตัวนี้เดี๋ยวอีกบ่โดนครับถ้าเขาขยับเป็น9,200 Pro นะที่ตกเป็นของผมนะครับตัวนี้อีกบ่โดนนะครับ
คุณที่ของไผ่บุ
นี่ครับ อันนี้ก็คุณครับนี่ใช้งานอยู่นะครับผม อ่ะสาย
เอาตัวไหนก่อนดี
เอา15 เมตร4ข้อ
15 เมตร4คอ
15 เมตร4คอมีอยู่สองเส้นเนาะ
ครับผม
อ่ะ15 เมตร4ข้อน่าจะเป็นสายเบอร์ 2.5 แล้วเนาะมันใหญ่
ครับผม
นะครับ 2.5 นะ15 เมตรนะครับผมหัวสเปคคอนก็น่าจะเป็นรุ่นดีอยู่ดีเนาะ
รุ่นดีรุ่น
กะ
ดีมาก
กะสิบ่ทอกับลีดกับหยังดอกเนาะกะสิเป็นรุ่นดีอยู่
ครับ
นะครับผมอ่ะ เอา เส้นละ800ไป
เส้นละ 800
สี่ข้อแม่นค่าส่งขอเส้นละ100นะครับผมเนาะ
โอเค 900รวมส่ง
900รวมส่งไงเส้นละ900รวมส่งเนาะเป็น4ข้อนะเป็น4ข้อ4คูณ 2.5นะครับ
ครับผม
อ่ะมูนี่เป็นสองข้อ
สองคอ
15 เมตรคือกันละเอาขึ้นมา
เอา15 เมตรก่อน
นี่อีกมัดหนึ่งอ่ะแมนแมนครับถูกต้องแมนถูกต้อง15 เมตร
เป็น 15 เมตร โอเค
เอออ่ะ เอามูนี่ก่อนอันนั้น13
ครับ
อันนี้เก่าราคาเดียวกันเลยได้บ่มันกะเบอร์2คูณ2.5คือกันแค่ว่ามันเป็น สองข้อเฉย
สองคอ2คูณ2.5
ๆคือกันตอนนี้สภาพสายมันก็ยังงามอยู่นะครับผม โลโก้ยังอยู่ว่า เอาข้อเก้าคู่นี่900รวมส่ง900รวมส่งแม่นเอาทอกันนี่แหละเพราะว่ามันก็บ่ได้หนีกันหลายแค่มันเป็นแค่สองข้อสี่ข้อเฉยๆ
ยังครับ
นะครับผม
อันนี้13
13 เมตร อันนี้ก็สภาพสายกับโลโก้ยังอยู่เลย สวยอยู่นะครับผม
ตัวนี้ก็เป็น2คูณ2.5เหมือนกัน
สวยเลย 13 เมตรนะครับผม สายนี่ผมแถมให้อยู่แล้วนะครับผม สายที่มันรัดมานี่ผมแถมให้เบิดนะครับ ผมบ่ได้เอาเก็บไว้นะ ตัวนี้เอาไปสัก 13 เมตรเนาะ
ครับผม
13 เมตรเอาไปสัก700รวมส่งได้บ่รับเอง600
สองเส้นนี้
แม่นสองเส้นครับ700รวมส่งรับเองได้600นะครับผม
ถัดไปครับ
สภาพมันสวย อันนี้
22 เมตร
22 เมตรนะครับผม
ตัวนี้เป็นซ้ายเบอร์
2คูณ1.5ครับ
2คูณ1
แมนครับ
1
แมนขายไปแล้วคู่หนึ่งแมนครับ สภาพสายก็ยังเห็นอยู่นะครับผมนี่นะครับอ่ะ ตัวนี้ 22 เมตรสองเส้น ตัวนี้เอา1,100ไปรวมส่ง
1,100
แมนรวมส่งได้สองเส้น รับเองก็คือ1,000นะครับผมอ่ะ
สไลด์ลิงกลาง
มันหัวสเปคอนชุดนี้ได้มา มันบริกองแกงเลยนะครับผม
ครับผม
ถือว่าโอเคทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะ นะครับผม เดี๋ยว อ่ะแลกนี่แหละมาแลกงามๆเลย ผมไม่รู้ว่าแลกนี่ยังแต่ว่าติดโลโก้สติกเกอร์กิฟมาสวยมากนะครับ ตัวจริงอ่ะผมบอกเลย นะครับผมเมืองเหลี่ยมๆเลย สวยมากนะครับ สติกเกอร์กิฟนี่ก็ว่าแมนแบบ ไก่กาเลยนะครับผมเหลี่ยมคือกัน สวย
เพิ่งติดมาใหม่ด้วย
นะครับผมสวยเปิดได้บ่เปิดให้ก่อนเจ้าเฝ้า
เปิด เปิดได้ครับ
เปิด เปิดก่อนเอาเฝ้า เปิดเนี่ยเป็นแล็กจากฝาสามฝาแม่นบ่
ตัวนี้เป็นสามฝาครับ
มีฝาบน
ฝาบน
เปิดฝาหลังนะฝาหน้าคือฝาหลังนี่เนาะหนู
ฝาหน้า
หน้าเนาะ
หน้าหลัง
ป้าสภาพแล็กแม่
บน
เบิ่งเนี่ย
มี
งามแท้ เพิ่นได้ใช้บ่นี่
แหลกลายรังผึ้ง ด้วยนะ
ลายรังผึ้งรังผึ้งนะครับ
รังผึ้งรังผึ้ง
นะครับลายรังผึ้งนะ โอ้เสียโอ้น็อตครบแม่งเหลี่ยมประภาพเลย อ่ะนะผมเอาราคา 3,800 รวมส่ง 3,500 รับเองนะครับ ราคานี้เลย
ขอให้คำหลุดได้เด้อแต่มันไม่อีหลี
<laughs> นะครับผมบางทีอาจจะบอกว่ามวนนะบางทีมันหลุดนะครับผมบางทีไม่ไลค์กันหลุดนะครับผมมันก็คือบ่น่าผิดกฎ YouTube หรอกนะ นะครับผม อ่ะ สวยถือว่าสวยนะครับผม ผมไม่รู้ว่าแบรนด์เนี่ยแต่ว่าที่สติกเกอร์กิบมากิบกับสติกเกอร์ก็สวยๆนะครับผม เนี่ย โอ้โห
คือจังใส่บ่โดนนี่แหละ
นะซ้ำคือจังบริใช่นี่แหละ คือจังมันแลกมือหนึ่งเลยนี่แหละนะครับผม
นี่ก็เป็นตัวโชว์เพิ่น
ใส่หนาเลยหลังหมุนเลยเบิ่งได้เลยบอกอ่ะ มาพูดมาดอกอันนี้ดอกข้านี้นะ
ราคานี้
มาให้พูดได้ปิดก็ได้มา สิได้ อันนี้เวลาที่ผมถ่ายคลิปกับประมาณบ่าย 3นะครับมาเพิ่งหอท่านได้กินเขาอยู่ค่ะ นี่ครับผมซื้อมาไปถ่ายกินเขานะครับผมอ่ะ นะครับผม
คานี้
ค่านี้อีกหนึ่งตัวนะครับผู้ใดหาเทียบ เอาพูดง่ายๆเลยผู้ใดหาเทียบใกล้เคียง หรือว่า เสียงดีเสียงหวานกว่า อ่ะเอาขึ้นมาไม่อยากแล้วอ่ะ
บ่อยากบอกสรรพคุณหลายให้เบิ่งสภาพเอา
เออนะครับผม ผู้ใดหาบอกตรงนะครับ
ตัวนี้
ผู้ใดหา เสียงใกล้เคียง 300S นะครับ หรือว่าอันนี้ตัวนี้จะเป็นว่อยใหญ่กว่าเนาะ ตัวนี้จะเป็นว่อย75.5 นะครับ 300S นี่ถ้าจำไม่ผิด
73
72 หรือว่า 72.2 หรือว่า 76 ผมก็ลืมนะครับ ขอโทษนำอ่ะ
ตัวนี้คานี้ E Series 12 500S 600 วัตต์นะครับ
นี่นะครับผม เดี๋ยวลองดูครับ ผมจะลองใช้บุญผะเหวดนี้นะครับ ผมบอกแล้วผมว่าน่าจะดีเนาะเพราะผมลองเซตตัว กราฟมันก็ออกมาได้ นะครับผมเบิ่งกราฟมันนะครับผม
จับหัวครับผม <laughs> อินครับพี่ไทย
เออนี่กราฟนะครับ นี่ครับว่าต้องงงนะครับผมมีกราฟออกมาก็ถือว่าโอเคเนาะ
ครับผม
นี่จากเริ่มจากนี่ครับประมาณ100ยับขึ้นมานี่นะครับผมนี่มันได้มาเบิดเลยครับเรียบ
ร้อย
แล้วก็มาหักแหลมลงหน่อยหนึ่งปกติแล้วช่วงที่นี่จะเป็นแหลมถูกต้องแล้ว ก็ถือว่าได้ดีเนาะ
ครับผม
ได้ดีนะครับผม
ช่วงวัน200 200ดุนๆ
นี่นะผมนี่เนาะ นี่สเปคมันครับ600 วัตต์8โอห์ม นะครับผม 96 dB เอาง่ายๆเลยนะครับผม 57 ถึง 5,000 เฮิรตซ์
ครับผม
อ่ะนะครับผม
ได้ตั้งแต่ mid low ถึง mid
แม่นใส่หมดเลยอ่ะ ดอกละ 1,390 บาทนะครับ ค่าส่งคู่ละ 150 เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะสวยๆ มีในสต็อกเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ มีในสต็อก 14 ดอกนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม ผมว่าสวยๆ เสียงก็ดีนะครับผม อีกอย่างหนึ่งผมชอบตัวที่สมัยเป็นสมัยใหม่กดเนาะ
ครับ
เป็นกดนะครับซุมื้อนี้นะครับผม เป็นกดแล้วก็โค้งมันก็สิสแกนเป็นค่านี้ไปเลย แม่เหล็กผมเทียบเบิ้งนี่ก็301นะครับผม
ครับผม
เปียวมาเบิ้งอ่ะ เอามาลองเบิ้งนะครับผม อันนี้ผมเป็นวิทยาทานนะครับผม บ่ได้ตีว่าแบรนด์นั้นดีแบรนด์นั้นบ่ดีนะครับ ผมใส่เป็นวิทยาทานนะครับ ให้ลูกค้าเบิ้งนะครับผม อ่ะ ต่างบ่แม่เหล็ก
ต่างกัน แต่ว่าต่างกันบ่หลาย
นะครับผม ตัวนี้จะใหญ่กว่าเนาะ
ครับผม
นะครับผม ตัวนี้ก็ใหญ่กว่าเนาะ
ตัวนี้จะหนากว่า
แต่ว่ารูปลักษณ์สังเกตป่ะครับ <laughs> มันเหมือนกับอันเดียวกันเลย
จุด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 
รูปลักษณ์นะครับผม อ่ะ บางร้านเพิ่นก็รีวิวหลายหลายร้านแล้วเนาะ
ครับผม
แต่ว่าน่าจะมีปัญหานะครับ ผมเป็นวิทยาทานให้ลูกค้านะครับ พาไปเลือกใส่นะครับ ราคาบ่แรงบ่หยัง เสียงที่ได้มาก็เยี่ยมนะครับ ก็โอเคนะครับ วิทยาทานนะครับผม ประมาณนี้นะ คร่าวๆเนาะ อ่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผม ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ